เอาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนกับผมมาละพี่น้องแนวทาง ของปู่72งวดวันที่2พฤษภาคม 2568 16 เมษายนของปู่บ่เขาเนาะพี่น้องจับคู่บ่เขาแต่ว่าเลขเด่นปู่บัดเขาอยู่เนาะพี่น้อง ปู่ เด่นบนล่างนี่4กับ5กับเขาหาอยู่เนาะพี่น้องเขาหาล่างอยู่ เขาหาล่างอยู่พี่น้องเลขเด่น4กับ5เขาหาได้พี่น้องแต่ว่าจับคู่บ่เขาบนกับบ่เขาล่างกับบ่เขาได้พี่น้อง เด่นล่างกับ3 4 5กับมาตรหาเนาะพี่น้องมันบ่มี8จับคู่บ่เขาบ่ถือได้พี่น้องเด้อ ของปู่72เฮา แต่ว่าเด่นบนล่างนี่ก็คือ มาหาอยู่พี่น้อง เอามาตามกันต่อวันที่2นี่ เสียงเบิ่นๆว่าอย่างหรอกพี่น้องพัดลมฮ้อนฮ้อน ข่าวว่าพายุร้อนขี้เขา วันที่26กับมื้อนี้วันที่26ล่ะ จนฮอดวันที่1พฤษภาคมเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า งวดวันที่2วันที่1เป็นวันแรงงาน วันที่2เด่นบนล่าง เด่นบนล่างนี่มี6เด่นบนล่าง6กับ7 ต้องมี3ตัวนี้พี่น้อง ถ้าว่ามี3ตัวนี้สิบ่ถือเลข คันซื้อบ่ติด3ตัวนี้บ่ถือ3 4 5ต้องมีเนาะพี่น้องเขียนตามปูเด้ ปูเขียนจังใดก็ตามปูให้มา ต้องมี3ตัวนี้คันบ่มี3ตัวนี้สิบ่ถือเลขคันซื้อเลขบ่ติด3ตัวนี้ ต้องมีว่าซั่นปูว่า ปูสิให้เลขล่างก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้เด่นบนล่าง6กับ7นี่ ถ้าพี่น้องมักวิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือ6กับ7นี่ บัดที่นี่ปูให้ล่างก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขล่างมันออกก่อน วิ่งล่าง ล่างวิ่ง วิ่งล่าง มันเป็นล่างวิ่ง วิ่งล่าง ล่างวิ่ง2 2กับ9ส่วนล่างได้พี่น้องล่างที่มี อันนี้ล่างมี62 62 93 95 29อันนี้ล่าง4คู่พี่น้อง4คู่ เลขล่างปูมี4คู่ ปูให้ล่างก่อนเพราะว่าเลขล่างมันออกก่อน ปูเน้นคู่เดียว29สำหรับผู้ทุนหน่อยก็ จัดได้พี่น้องคู่เดียว2992กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวน้ำเด้อบอลว่าบ่กลับ ที่นี่บนบาดนี้ บนปู่บ่บอกว่าเลขวิ่ง เลขวิ่งบ่มี อันนี้บน เลขบนจะมี 6 3 6 4 เลขบน 64 94 อันนี้คือชุดบน เลขบนที่มีอยู่ เอ้ย เลข 3 ตัวที่มีอยู่คู่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีคู่หนึ่ง เลข 3 ตัวแล้วพี่น้องเด้อ เลข 3 ตัว 864 8 6 4 ตัวกัน ตัวกันนี่คือ 87 ตัวกันบน เลขบนนะพี่น้องนี่ เลขบน อีโง่ขึ้นมาบอก 87 อันนี้เลข 3 ตัว คู่เดียวหางเดียว อันนี้ตัวกัน ตัวกัน ล่างปู่เน้น 2 คู่นะพี่น้องเด้อ เปิดล่างว่าซั่น มันก็ลืมข้าวได้เคยเขียนแตะบน เลขบนปู่เน้น 2 คู่นะพี่น้องเด้อ ปู่เน้น 64 64 94 ส่วนบนนี่เน้นให้ 2 คู่ ล่างนี่เน้นคู่เดียว เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ของปู่ 72 ใกล้เข้ามาแล้ว จ่อจันเข้ามาแล้ว ถือว่าห้อมแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 26 ละห้อมเลยที่พี่น้อง ใกล้เข้ามาละ เด่นบนล่างนี่ 6 กับ 7 นี่เห็นบ่ ต้องมี ในไพ่ 3 เนี่ยตัวนี่ต้องมีว่าซั่น 3 4 3 4 5 นี่ต้องมี ต้องมีมาให้เห็น 3 ตัวนี่ ล่างเด้อพี่น้อง อันนี้ล่างปู่ให้วิ่ง 2 กับ 9 จับคู่กับ 62 93 95 แล้วก็ 29 ปู่วงกลมให้ 29 บน 63 64 94 ตกกันนี่คือ 87 ปู่เน้นให้ที่ 64 94 พี่น้อง สองคู่สองหาง ส่วนล่างนี่ เอ้ย ล่างว่าซั่น ส่วนเลขสามตัวนี่คือ 864 ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ หรือว่าสิแคปเอาลายมือปู่ก็ได้ มีโลโก้พร้อมปู่ 72 นี่เห็นบ่ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ กราบขอบพระคุณปู่ 72 หลายๆ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม